สวัสดีครับ ก็มาดูดวงรายวันกันครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ ทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ พศ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น เก้า ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะนะครับ จศ หนึ่งสามแปดห้า นะครับ ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็ยังไงก็ตามสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันเลยนะครับ จะเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวัน พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์นะครับในการดำเนินชีวิตวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับ เพราะว่าผลการทำนายแต่ละครั้งก็มีผลแค่วันต่อวันนะครับสำหรับ ท่านที่รับชมรับฟังเผื่อว่าวันนี้ดวงไม่ดีขึ้นมา ก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ครับ เพราะว่าผลการทำนายมีแค่ผลแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ก็จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับ ท่านที่กดติดตามไว้กดสั่นกระดิ่งไว้ระบบก็จะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับ แล้วก็ การกดติดตามก็ง่ายมากครับ สามารถกดติดตามทางมุมล่างขวาของจอนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ มีจะมีคำว่ากดติดตามก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็เรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับสำหรับดวงรายวันของวันนี้ก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับ ว่าชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ การเงิน การงาน การความรักสุขภาพ โชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องตั้งรับไว้ มีอะไรต้องเฝ้าระวังไว้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่เด็กถือถ้วยถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Temperance นะครับ ถ้า Temperance ขึ้นมาถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ คนที่ค้าขายถือว่าจะมีลูกค้าเข้ามาระดับกลางๆได้เลยนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่การงานนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ความรักนะครับ ความรักของชาววันอาทิตย์ ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงดาบ ถือว่าก็ความรักความสัมพันธ์ก็ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดนะครับ ชาวโสดวันอาทิตย์วันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ Justice ก็ถือว่า สัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์วันนี้ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ ถ้าเจ็ดเหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็สุขภาพยังแข็งแรงดีมากนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่สุขภาพในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาสู่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคนะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขห้าสิบแปดนะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขห้าสิบสองนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขหกสิบนะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบสอง แล้วก็หกสิบนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์เราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Magician ถือว่าจะมีโชคลาภจากกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่สองเหรียญนะครับถ้าสองเหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมี ปัญหาที่ต้องแก้ไขจากแผนการต่างๆที่วางไว้นะครับอาจจะมีการเลื่อนมีการปรับเปลี่ยนแผนเกิดขึ้นก็ได้นะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะ พลาดจากเป้าที่วางไว้นะครับหรือว่านัดต่างๆจากลูกค้าอาจจะมีการเลื่อน นัดต่างๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามวางแผนตั้งรับไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงดาบก็ถือว่าความรัก ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่แปดไม้ถือว่าชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของ สุขภาพกันเลยนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่สี่ถ้วยถือว่าวันนี้นะครับชาววันจันทร์ในแง่สุขภาพก็ให้ระวัง ปัญหาสุขภาพเล็กน้อยไปด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเป็นหวัดภูมิแพ้ต่างๆเกิดขึ้นนะครับถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายนะครับก็ให้รีบทานยาพบแพทย์แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ จะได้ผ่านพ้นปัญหาไปได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาในแง่ของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข หกสิบแปดนะครับ สี่สิบแปด หกสิบเอ็ดแล้วก็หกสิบแปดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววัน จันทร์ในวันนี้นะครับก็ไปใช้กันดูนะครับด้วยผลไงก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สองไม้นะครับถ้าสองไม้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้โชคลาภของชาว เอ่อวันอังคารก็จะมีระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาวอังคารในแง่โชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่สองถ้วยถือว่าวันนี้การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่เรื่องความรักกันนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สิบถ้วยนะครับถ้าสิบถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับหรือว่านี้อาจจะมีเรื่อง การเฉลิมฉลองในแง่ของการมีบุตรหรือว่าการมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาในครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่แปดถ้วยนะครับถ้าแปดถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันอังคารนะครับก็ถือว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์ ต่างๆหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในแง่ของการที่อีกฝ่ายนึงอาจจะต้องไปทำงานในที่ไกลๆหรือว่าติดธุระห่างไกลกันนะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ต้องห่างเหินกันสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุยกันดีๆทุกอย่างก็น่าจะผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พยายามตั้งสติดีหน่อยละกันนะครับในแง่ของความสัมพันธ์อาจจะมีการห่างเหินกันบ้างเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งติดธุระติดติดงานหรือต้องไปทำงานต่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังพอสานสัมพันธ์ไปได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับในแง่ของความเหินห่างในวันนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่เก้าดาบก็ถือว่าวันนี้ ชาววันอังคารในแง่สุขภาพก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีปัญหาในแง่สุขภาพกระทันหันขึ้นมาอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมากระทันหันต่างๆเพราะฉะนั้นก็ให้ระวัง ถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีก็ให้รีบทานยาและพบแพทย์นะครับรวมทั้งในแง่ของอุบัติเหตุต่างๆนะครับวันนี้ก็ให้ระวังในจากการเดินทางการใช้ชีวิตที่ทำงานหรือที่บ้านไว้ด้วยเผื่อไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับชาวอังคารในแง่สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข เก้าสิบสามนะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขสามสิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข สี่สิบสองนะครับเก้าสิบสาม สามสิบสาม แล้วก็สี่สิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราก็เริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Chariot นะครับถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางได้นะครับสำหรับชาววันพุธวันนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระนะครับถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายวันนี้ถือว่ามียอดขายระดับกลางได้เลยนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สามถ้วยนะครับถ้าสามถ้วยขึ้นมาถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ Justice ก็ถือว่าชาวโสดในวันพุธในวันนี้ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ จากนั้นเรามาสู่ในแง่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่เจ็ดไม้ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อจากสุขภาพก็จะเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข ห้าสิบสี่นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขแปดสิบนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบสี่ แปดสิบแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับด้วยผลงานก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็มาต่อเลยนะครับที่ชาววันพฤหัสนะครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่ โชคลาภกันต่อเลยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวินถ้วยถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางก็ไม่ได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะครับถ้าแปดถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาในแง่ของการงานที่อาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายต่างๆนะครับอาจจะต้องมีการเลื่อนต่างๆก็อาจจะมีการขลุกขลักในแง่ของแผนต่างๆที่วางไว้ได้นะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะมีปัญหาที่ว่านัดและลูกค้าไม่มาหรือว่ามีปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ผิดจากแผนการที่วางไว้ก็ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็วางแผนตั้งสติรับไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับจะได้แก้ไขต่างๆได้ทันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ในแง่ของความรักความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Magician ก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของชาวโสดบ้างนะครับ ชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญก็ถือว่าชาวโสดวันพฤหัสก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อจากชาวโสดเราก็มาดูสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้เราปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีไม้ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพฤหัสวันนี้ก็หายห่วงในแง่สุขภาพได้นะครับ จากนั้นเรามาสู่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลขศูนย์หกนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข หนึ่งห้านะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์หก หนึ่งห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็บอกกันไปให้รับทราบกันดูแล้วกันนะครับ โอเคจากนั้นเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ แปดไม้ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับถ้าหนึ่งดาบเกิดขึ้นก็แสดงว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้งวันนี้คนที่ค้าขายก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ในแง่ความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะครับถ้าห้าเหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ ชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังในแง่ของความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันหรือเกิดจากการขัดแย้งกันในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับเอาน้ำเย็นเข้าลูบทุกอย่างก็จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาวโสดกันนะครับ ชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่แปดเหรียญนะครับถ้าแปดเหรียญขึ้นมาถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่สุขภาพกันต่อเลยนะครับ สุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับ ชาววันศุกร์ในแง่สุขภาพในวันนี้ก็หายห่วงได้นะครับ ต่อจากสุขภาพเราก็จะเป็นเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ดนะครับจากนั้นก็จะเป็นหมายเลข สิบแปดนะครับอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข เก้าสิบห้านะครับ เจ็ดสิบเอ็ด สิบแปดแล้วก็เก้าสิบห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานการรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ เราก็เริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สองไม้ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์วันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่เจ็ดถ้วยถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ลูกค้าคนที่ค้าขายก็จะถือว่ามีลูกค้าระดับกลางได้เลยนะครับกลางหมดที่ไหนได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Lover ขึ้นมานะครับถ้า The Lover ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีปัญหาจากการที่มือมือที่สามเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น พยายามตั้งสตินะครับอะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ควรทำนะครับแล้วก็ ใช้น้ำเย็นของลูกค่อยๆคุยค่อยเจรจาทุกอย่างก็จะได้ผ่านพ้นวันดีไปได้นะครับ จากนั้นเรามาสู่ในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Sun ถือว่าวันนี้ชาวโสดวันเสาร์ก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ถ้าใครขอความรักนะครับอาจจะมีข่าวดีในแง่ของ เอ่อการตอบตกลงค่อนข้างสูงมากเลยนะครับสำหรับชาว โสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงเหรียญนะครับถ้าคิงเหรียญก็ถือว่าสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข ห้าสิบเอ็ดนะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข สามสิบสองนะครับ เก้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับดวงที่ทายไปถือว่าเป็นดวงกลางนะครับไม่ได้ตรงคู่หนึ่งคู่ใดนะครับเพราะฉะนั้นการนำไปใช้ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านโดยตรงก็สามารถทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวจากหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะพบคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวงสาวสวนได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่รับชมรับฟัง ก็สามารถกดติดตามเอาไว้เนี่ยก็สามารถจะมีระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับแล้วก็ยังไงก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงก็ตามเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ